ก็สวัสดีครับนะนะ สวัสดียามเช้านะครับ ตอนนี้เก้าโมงกว่า วันนี้มาเข้าหมายที่เคยทำคลิปหมายตรุษจีนนะนะนะจะมาแก้มือดูว่า จะเจอตัวไหมนะครับ เช้านี้ก็มากับ น้าปานครับน้าปานสวัสดีครับ เออน้าปานนะครับ มาสองหน่อนะครับ เดี๋ยวจะมาคุยเรื่องรอกด้วยนะนะตัวนี้นะครับ เพิ่งซ่อมเสร็จนะเดี๋ยวขออนุญาตเปลี่ยนกล้องก่อนตัวนี้ใช้มือถือโอเคครับ นะครับนั่นนะ วันนี้ก็มาคุยกันต่อเรื่องรอกนะครับ รอกตัวนี้ที่ว่าส่งซ่อมไปนะครับรอกตัวเดิมเบรกห้าโลนะครับ ซ่อมมาแล้วครับแต่ก็ยังไม่เสร็จนะไปเปลี่ยนตัวนี้มานะนะเห็นไหม นะครับ เป็นตัวนี้เป็นตัว เอ่อ ล็อก ล็อกเบรกด้านในนะครับ นั่นนะ เห็นปะ ก็ไปเปลี่ยนด้านในมานะครับ กับตัวประกับด้านนอก ตัวนี้ที่แตกไปนะครับ ในนี้นะครับเพราะรอกตัวนี้เขาจะไม่มีเอ่อ ปรับเบริ่งตัวนี้นะครับตีซ้ายตีขวาอย่างเงี้ยเขาจะเป็นล็อกด้านเดียวนะครับล็อกล็อกรุ่นนี้นะ เนี่ยจะไม่มีตัวนี้แล้วก็จะไปอยู่ด้านในจะเป็นซึ่งเป็นตัวนี้นะครับ มีอาการที่ว่าคลิปก่อน ก่อนก่อนโน้นนะครับ เนี่ยที่แจ้งไปตอนนี้ก็ได้มาละแต่ว่า ไม่เสร็จสักทีเดียวนะครับเพราะรอกตัวนี้ผมทำหล่นนะครับนี่ให้ดูแล้วนะ เนี่ยครับ ยังหักอยู่เลยนะครับ ตรงนี้ ตอนนี้ก็คือรอ body อีกนะครับรอ body จากญี่ปุ่น แต่ก็เดี๋ยวทางร้านถ้า body มาก็เขาจะแจ้งให้เราทราบนะครับวันนี้ก็เอามาทดสอบดูก่อนว่า จะล็อกอยู่ไหมนะครับ เอามาตัวเดียวด้วย ลองดูนะครับนะนะว่าจะรอดไม่รอด โอเคครับเจอกันในคลิปครับ นะนะไปเดี๋ยวเรามาลอง ไม้แรกกันเช็คเหมือนเดิมนะครับเช็คหน้าหมาย อ่ะ ฝากน้าๆอีกหน่อยเพราะว่าวันนี้ลืมถุงมือ ลืมถุงมือนะครับ เอ่อ ครับฝากน้าๆอีกหน่อยนะครับเดี๋ยว ท้ายคลิปนะผมจะสรุป ข้อมูลนะครับว่าทำไม คลิปที่แล้วนะครับที่ว่าหมายกองหินเยอะๆนะทำไมหมึกมันไม่ตามนะ เดี๋ยวผมจะไปอธิบายท้ายคลิปนะนะนะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกันท้ายคลิป นะครับ ตอนนี้เราก็ลุยครับไปไม้แรกครับนะนะ หมดไปก่อน ลองดูครับ ขอเช็คน้ำก่อนนะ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 ไม้แรกเหมือนเดิมนะครับ สายสายตึงนะ เช็คน้ำก่อน น้ำจะค่อยๆขึ้นนะครับวันนี้นะนะอ่ะผมจะขึ้นกราฟให้ดู น้ำค่อยๆขึ้นนะครับจะเต็มอยู่ที่หกโมงเย็นนะครับ เราจะดูว่าจะยังไงบ้างวันนี้ เฮ้ย ยังไม่เข้ามือนะครับลอกห่างหายกันไปนาน ตัวนี้เบรกห้าโลนะนะ เบรกจะเบากว่าตัวเบรกสิบนะ ก็ไม่ได้ใช้กันนานเนาะ โอเค ลากล่อดูก่อนนะครับนะนะเช้าๆแบบนี้มีตัวไหม โอเค น่าจะอยู่ประมาณนี้แหละ <laughs> ไม่ได้เจอกันนานนะนะมัน โล่งๆไงไม่รู้ โอเค นะครับต่อครับ น้าปาก็ยังเตรียมของไม่เสร็จนะครับ อืม อ่าเติมอีกหน่อยครับนะนะที่ถามเข้ามาว่า พี อี ศูนย์จุดหก กับ พี อี ศูนย์จุดแปด นะ ตัวไหน ดีกว่ากัน สำหรับสายหมึกนะผมว่า ใช้ ใช้ ศูนย์จุดหก กำลังดีนะครับหรือว่าเล็กกว่านั้นก็ได้นะครับ แต่ พี อี ศูนย์จุดแปด เนี่ยนะครับนั่นนะ ศูนย์จุดแปด นี่คือว่า เราควบนะครับควบระหว่างปลากับหมึกแล้วก็ลอกเนี่ย ลอก สองพันห้าร้อย สามพัน อย่างเงี้ย ศูนย์จุดแปด พี อี หนึ่ง อย่างเงี้ยคือมันมันใช้ควบได้ตกหมึกได้ไหมได้นะครับ ส่วนระยะการส่งนะครับถ้าจะให้เทียบก็ ศูนย์จุดหก ดีกว่านะครับ เซนขึ้นคันอย่างเงี้ย มาไวไหมก็ศูนย์ต้อง ศูนย์จุดหก เหมือนเดิมนะครับ พี อี ศูนย์จุดแปด นี่อาจจะ จะจะเซนตื้อๆหน่อยนะครับ ถ้าเน้นเซนเน้นส่งนะครับให้อยู่ที่ ศูนย์จุดหก นะครับ ส่วนถ้าอยู่ ศูนย์จุดแปด เนี่ยก็คือว่า เอ่อเป็นพวกผิดคิว หรืออะไรอย่างเงี้ยครับนั่นนะ โดนแล้วครับ ผิดคิว อุ้ยหลุดนะนะ เป็นพวกผิดคิวพวกปลาพวกเนี้ย ศูนย์จุดแปด เอาอยู่นะครับนะนะหลุดแล้วครับไปตามใหม่ เดี๋ยวดูก่อนว่ากระดองหรือเปล่านะ <laughs> มัวแต่คุย ดูก่อนครับนะนะ โอ้ยหมึกกระดองครับนะนะ เห็นไหม ลืมย้ำนะครับนึกว่าหอม หมึกกระดองนะปาน กระดอง โอ้กระดองครับนะนะเห็นไหมหนังมาแล้ว เอ้หนังมาแล้ว เห็นไหมครับนะนะ หนังเขาเหนียวนะเราต้องย้ำนะครับ เออ เล่นกันแต่หัววันเลยไป เขาไม่กลัวหรอกไอ้พวกนี้หมึกกระดอง ตามต่อครับมีตัวโดนกระดองแต่เช้าเลยผม ก็นะครับนะนะตามนั้นแหละครับเซน พี อี ศูนย์จุดหก เซนดีส่งดีนะครับ เซนดีส่งดี ผิดคิวไหวไหมไหวนะครับอยู่ที่สายหน้าของนานาด้วยนะครับ อย่าให้เกินเบอร์ สองจุดห้า นะครับแล้วก็อย่าให้เกิน ประมาณสิบปอนด์สิบสองปอนด์กำลังดีนะครับสายหน้า ส่วน พี อี ศูนย์จุดแปด ก็อย่าให้เกินเบอร์สามแล้วก็สายหน้าก็อย่าให้เกินสิบสองปอนด์นะครับ จะดี ก็ที่ผมใช้อยู่นี่แหละครับถึงบอกต่อนะครับนะนะ เอ่อต่อเลยดอกเมื่อกี้นะนะนะกระดองน่ะ เวลาโดนน่ะเขาจะจุ๊บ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  หมุนนะ หมุนบิดพยายามแบบให้ตัวเองหลุดอะนะนะนะ อย่างเมื่อกี้เราโดนเกสรท้ายอย่างเงี้ย เขาบิดเขาหมุนเนี่ย ไปแล้ว นะครับ อ่าพลาดเลยนะลืมย้ำนะครับ แต่ถ้าหอมน่ะ ถ้าเป็นหอมเราย้ำไปอ่ะบางทีหนวดเขาขาดเลยนะนะนะหนวดเขาบางนะ <coughs> เนี่ยอย่างเจอแนวหินระยะเนี้ยนะนะนะ มาถึงแนวนี้ให้เก็บเลยนะครับอย่าไปอย่าไปเล่นเพราะว่ามันเสี่ยงอยู่แล้วนะครับ ถ้าอยู่ก็เดี๋ยวจะลงสีส้มนะนะนะ กระดองเนี่ยต้องจิ๊ดจัดหน่อย ตาเขาไม่ค่อยดีนะครับ น้ำยังนิ่งนะนะนะ ผมจะลากสักสามสี่ไม้นะนะไม่เจอเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนเย็นเขาน่าจะวนอยู่แถวนี้แหละ อ่าครับนะนะ หลังจากตามอยู่ห้าหกไม้มีปฏิกิริยานะตรงนั้นมันจะเป็นแนวราบลงไปนะนะนะเห็นป่ะ แนวราบลงไปแล้วก็ เป็นกองหินอยู่ตรงนั้นนะครับก็เลยว่าตีลำบากย้ายตรงนี้มาอีกหน่อยนึงถ้าเจออุปสรรคอย่างเงี้ยนะนะก็ถับถับมาหน่อยนะครับแต่เราลงหน้าหมายเดียวกันได้นะครับ อย่าไปแช่นะครับแช่แล้วมีหินขวางเนี่ยเผลอหมดโยเปล่าๆนะครับนั่นนะเนี่ยเนี่ยตีไปอย่างนี้ก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราเช็คด้านซ้ายนี่ก่อนนะครับ ก็ยามาชิตะสีม่วงครับ ลองดู เออ เรามาหาเล่นทางนี้ดีกว่านะครับ นะครับโยซุริ ลายปลาหัวส้มนะ เดี๋ยวเราจะลองดูว่า จะโดนไหม น้ำเริ่มเดินแล้วครับ โดนแล้วครับนะนะ เก็บงาน จับด้านล่างเลยนะครับ เอ่อ ไซส์ไม่ใหญ่ครับเบบีอีกแล้ว มาครับแต้มแรก ตามอยู่ตั้งนานแล้วครับ ปึ๊บ มาแต้มแรกครับนะนะ ไซส์เบบีนะครับ อึ๊บ ตัวผู้น้อยด้วย ตรงนี้นะครับนะ แต้มแรกมาแล้วครับนะนะ ก็เหมือนเดิมนะครับนะนะแต้มแรก จับเกือบถึงพื้นเหมือนเดิมนะครับหมึกช่วงนี้จับแปลกๆนะฮะนะ ครับโรซุริตัวนี้นะครับ เดี๋ยวจะตามอีกสัก ห้าหกไม้นะครับถ้าหมึกไม่สนผมก็จะเปลี่ยนโยไปเรื่อยๆนะครับถ้าไซส์นี้ผมลง สามจุดศูนย์ ดีกว่า นะครับนะ ไปเช็ค ดูไปเรื่อยๆครับ ลมเริ่มมาแล้วนะนั่นนะแต่ว่าลมเบา น้ำก็เริ่มเดินก็เดินเบาเหมือนเดิม เหมือนกันนะครับ อีกแล้วครับนะนะ อีกหนึ่งปัญหานะครับนะนะ คือเขาวางตะข่ายนะเห็นทุ่นตัวนี้ไหมเนี่ยสีส้มๆนี่ โอ้ผมก็ว่าตีติดตีติดอยู่นี่แหละ น่าจะได้แต่โซนโน้นแหละ นะครับนะนะ เออ อยู่ภาคบ่ายนะนะ ก็มีกำลังมาสมทบอีกหนึ่งท่านน้องตั้มนะครับ <laughs> ก็เหมือนเดิมนะครับอุปสรรคมันน่าเห็นนะทุ่นสีส้มๆน่ะ เป็นตะข่ายนะครับ เราตีตรงหาดนี้ดีกว่าถ้ามีก็มีไม่มีก็เดี๋ยวเดิน ไปทางซ้ายแล้วครับ ยังไงก็ต้องเดินไปให้พ้นตะข่ายเขาครับ ก็มีทุ่นบอกอยู่ นะนะเดินครับ ไม่ <coughs> ไหวครับตรงนี้มันเป็นตะข่ายนะครับ เราโดนดักหน้าดักหลังแบบนี้ก็ อยู่ต่อไม่ได้ครับ โดนไป <coughs> ติดไปสี่ตัวแล้วเนี่ยนั่นนะเนี่ย ไอ้ ทุ่นส้มๆนะเห็นป่ะ ไปครับ อย่างน้อยก็ต้องเลยท่าเรือตรงโน้นไปนะนะถึงตีได้นะ แย่ไป ลุยครับ ก็ ก็นะนะไม่รอดครับ ก็วางตะข่ายยาวมาเลยจากนี้ไปถึงโน้นเลยนะนะหัวแหลมโน้น เอ่อเดี๋ยวคงจะเดินกลับไปทางโน้นแหละฝั่งโน้นแหละนะนะ หัวหมายนั่นแหละครับ ไม่รอดแล้วครับตอนนี้ให้น้องตั้มดึงสายให้ เจอตะข่ายจังๆเลย มาครับนะนะหวังว่าคงจะพ้นแนวตะข่ายนะ ถ้ามาถึงแหลมนี้ผมก็ยอมแล้วแหละ ไปครับ ช่วงเย็น คุยกันต่อ ครับนะนะ ขันหักเรียบร้อยนะครับ ไปเกี่ยวสลายนะครับ งัดเมื่อกี้ตกเลย หักครับนะนะ ก็ขออนุญาตปิดคลิปเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวส่วนเรื่องอสรุปหน้าหมายต่างๆนะครับ อย่างวันนี้หมายนี้คือเขาเดินตะข่ายนะครับตั้งแต่ล่องตรงนู้นมาเลยนะนะ ก็วกไปตามหินตามเนี่ยนะครับ ก็เรียบร้อยครับตีตีไม่ได้นะครับฟาวไปนะครับหมายวันนี้ ก็ยังมีหนึ่งแต้มให้นะนะกับกระดองภาคเช้านะครับ ส่วนสรุปหน้าหมายโน้นคลิปที่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ สรุปให้นะครับ อันนี้มัน สลายหรือว่าตะข่ายครับเนี่ย นะครับนะนะ ก็โอเคครับตามนั้นเดี๋ยวผมจะประมวลให้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับตอนนี้ขอส่งศูนย์ก่อนนะครับ ต้องไปเคลมแล้วอย่างน้อยต้องรออีกสามเดือนนะนะ เฮ้ย โอเคครับเจอกันใหม่ครับนะนะ บ๊ายบาย โอ้เรียบร้อย ครับนะนะก็คันหักไปเรียบร้อยเก็บของกลับแล้วครับ
ถ้าไม้ป่าต้องมาหมายนี่นะ ถ้าไม้ป่า
น้องตั้มน้าปานบ๊ายบายครับ
ครับ สวัสดีครับหนึ่งแต้ม
<laughs> หนึ่งแต้ม ครับ ก็นะครับนะนะอย่างที่แจ้งไปเห็นไหมตัว body ตัวนี้นะครับที่ผมเกริ่นไปหัวคลิปมาก่อนนะครับ ตอนนี้ตอนนี้รอ body เขานะครับส่วน การตีกลับเขาอยู่ด้านในนะนะนะอะไรก็ยังหัวคลิปที่ว่าแจ้งให้นะนะดูนะ ตอนนี้ก็คือรอรอ body อย่างเดียวนะครับตัวนี้เป็นเบรกห้านะครับ ตัวก็จะเป็นเบรกสิบนะครับ ตอนนี้ก็ยังพักใช้งานก่อน อะไรไม่อยู่ที่นี่ <laughs> นะครับแต่ว่าอะไรที่ว่าเปลี่ยนตอนหัวคลิปตอนนี้หาไม่เจอนะครับต้องมาถ่ายทำที่บ้านนะนะ ตรงนี้งานยุ่งนะครับไม่ค่อยได้ออกคลิปเท่าไหร่ โอเคครับเดี๋ยวไปคุยเรื่องหน้าหมายกันต่อนะครับนะนะ นะครับ ครับนะนะ ก็ อย่างในภาพที่ผมวาดไว้นะครับ ลักษณะหน้าหมายที่แล้วนะครับคลิปที่ผ่านมาคลิปที่แล้วนะครับ เอ่ออย่างเงี้ย มันจะมีแนวหิน ขวางอยู่เป็นก้อนๆก้อนๆอย่างเงี้ยนะครับ เอ่ออย่างคลิปที่แล้วผมโดนไปนะเอ่อคือผมแช่ไว้ในหลุม นะครับแล้วจังหวะเจิก หมึกจับพอดี แต่ถ้าเราจะจังหวะที่เราเจิก แล้วลากหรือว่าม้วนมานะครับมีหมึกตาม หมึกตามเขาตามไม่สุดนะนะเพราะว่ามีมีหินขวางเขาอยู่ฉะนั้นตัวเนี้ยเป็นตัวกั้นหมึกนะครับเพราะยอดหินถึง จากยอดหินถึงผิวน้ำเนี่ยมันแค่ไม่กี่เซนเอง ยี่สิบสามสิบ เซนฉะนั้นน่ะ ก็เหมือนว่ามีตัวขวางเขา เวลาเขาตามโยเขาก็ตามไม่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเขาตามถึงแนวหิน หรือว่ากองหินที่ขวางเขาอยู่เขาก็ ถอยกลับนะครับ ฉะนั้น หมายแบบเนี้ย ค่อนข้างจะเสี่ยงนะครับนะไม่แนะนำให้ว่าแช่โยนะครับ ส่วนถ้าเราเจิกแล้วลากมานี่ก็ถ้าเป็น สโลจมหกหรือจมแปดนะครับหรือจมห้า สองจุดห้า สองจุดห้า จมห้าวิอย่างเงี้ยนะนะ จะจะได้ผลกว่าแต่วันนั้นระดับคลื่นมันค่อนข้าง แรงนะครับมันก็เลยว่า เลือกใช้โยโยได้น้อยนะครับ ก็สรุปหน้าหมายที่แล้วนะครับนานาก็ประมาณนี้แหละครับ แนวหินค่อนข้างสูงนะครับ เอ่อเกือบถึงผิวน้ำเลยฉะนั้นว่าหมึกเขาเลยไม่ค่อยไล่ไล่ตามโยสักเท่าไหร่นะครับ เอ่อก็ฝากนานาไปเป็นเทคนิคส่วนตัวนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับนะนะ <laughs> สวัสดีครับ